ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูท้องทุ่งและก็ เส้นทางริมห้วย ที่ผมอยู่ ว่าบรรยากาศ ในยามเย็น เวลาประมาณนี้ ก็จะมีหินคลุก เป็นบางจุด บางจุดก็จะเป็น เป็นดินห้วยทั่วไปที่ลอกไว้ ก็คือจะมีเส้นทางเข้าได้ หลายทาง แต่ ช่วงนี้น้ำจะแห้ง ถ้าน้ำเยอะกว่านี้ปกติจะมีคน มาใส่ตะข่ายดักปลา แล้วก็ใส่เบ็ด ถ้าช่วงฤดูน้ำหลาก บางครั้งก็ ก็จะมีคน แทบทั้งคืน แล้วแต่ช่วงฤดู ถ้าช่วงนี้น้ำจะแห้งหน่อย ก็เลยไม่ค่อยเห็นบรรยากาศ ที่คนเยอะๆถ้าไว้ช่วงหนึ่งที่มีคนเยอะๆ ที่หาปลาเยอะแบบธรรมชาติ แล้วผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ อันนี้ก็ประมาณว่า ประมาณว่าเป็นบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้มลิง เพราะว่าในพื้นที่นี้ก็มีมาตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ขุดลอก ตั้งแต่ที่เป็นแบบธรรมชาติ แต่ในส่วนที่เป็นธรรมชาติสมัยแต่ก่อนนั้นค่อนข้างที่จะรกทึบ จะไม่ค่อยมีคนเข้ามาทางนี้ได้ แล้วก็ แล้วก็มีการขุดลอกใหม่ แต่ว่าขุดลอกนานแล้วนะครับ มีการขุดลอกให้เส้นทาง คมนาคมไปถึงกันได้ทั่ว แต่ตอนนี้รถผมท่อหลุด ใส่ท่อสักครู่ครับผม แต่โดยทั่วไป ถ้าฤดูไหนที่ปลาเยอะน้ำขนาดนี้ก็จะมีคนมาใส่ ในช่วงเวลาเย็นช่วงประมาณขนาดนี้ก็จะมีคนเยอะหน่อย ก็จะมีคนหาปลาทุกฤดู ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านนี้ ก็จะเข้าไปทางห้วยฝั่งนู้นอีก มีทางที่เห็นต้นยูคาได้ สิ้นสุดแก้มลิงก็จะมีตรงโขดหินไว้ ไว้ชะลอน้ำ จะเป็นฝาย ฝายหินแบบธรรมชาติ แต่ก็จะทำทางไว้เผื่อ คนลัดเลาะ ไปมา เพราะว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้ไว้ มันก็จะไปอ้อมไกลหน่อย แล้วก็วันก่อน ส่วนตรงป่านี้ก็จะเป็น เป็นป่าช้าแต่ก่อน แต่วันก่อนผมผมคิดว่าผมเห็น คล้ายๆบิ๊กฟุต แต่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ประมาณว่าในช่วงที่ผมขี่รถมาได้ประมาณขนาดนี้ แล้วผมจะ ทำคลิปให้ดู อันนี้ผมย้อนกลับไป ที่เดิม สมมุติว่าฝั่งนี้เป็น เป็นป่าช้าเก่าใช่ไหมครับ แต่ว่า ไอการที่ผมเห็นก็ประมาณก่อนหน้านี้ อันนี้ผมจะสมมุติให้ดูว่าเป็นโค้งขนาดนี้ เวลามองไปฝั่งนี้ก็จะเห็นแวบๆ คล้ายๆกับบิ๊กฟุต แต่ว่ามีขนาด ขนาดใหญ่กว่าคน อันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่หรือว่าท้าทายนะครับผมแค่เล่าให้ฟัง เนี่ยครับสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ อันนี้ชาวบ้านก็มาตั้งศาล เป็นศาล เจ้าที่ให้นะครับ ก็คงเป็นศาลที่ที่ แต่ผมคิดว่า เนี่ยฝั่งนี้ครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าผมเห็น มันเป็นคล้ายๆเงาครับ เงาแต่เคลื่อนไหวได้เห็นครั้งแรกผมคิดว่า ผมคิดว่าเป็นต้นไม้ แต่พอมองมาอีกทีหนึ่งเป็นการเคลื่อนไหวแล้วผมจะ จะทำคลิปให้ดูครับ เพราะว่าตอนนี้ผม กำลังมองหาทีมงานอยู่ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ที่ ที่ยืนต้นตายครับ ก็จะเห็นได้ตลอด สามารถเห็นได้ตลอด แต่ช่วงนี้ เป็นฤดูฝน ย่างเข้าฤดูฝน ต้นไม้เลยงอก เป็นสีเขียวเยอะแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งจะสามารถเห็นได้แบบชัดเจนครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนนี้ผมยัง กำลัง ดำเนินงานกับ ทีมงานอยู่ครับ แต่บางทีก็อาจจะช้าหรืออาจจะเร็วเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ แต่ผมก็ถ่ายแบบนี้ให้ดูไปก่อน เพราะว่าด้วยปัจจัยหลายอย่าง ที่มัน มันไม่สมดุลกัน เพราะว่าผมเพิ่งกู้เฟซนี้ได้ครับ หลังจากที่ ที่ผมเข้าเฟซไม่ได้ ก็เป็นปี แต่ตอนนี้ผม พยายามจะ กำลัง ใช้งานให้เป็นประจำครับ เนี่ยบรรยากาศในต้นไม้ที่ยืนต้นตายก็จะมีให้เห็นอยู่ตลอด แต่ผมไม่ไม่ใช่ว่าผมท้าทายหรือว่า มาลบหลู่นะครับ อันนี้ผมเพียงแค่ ประมาณว่าพาดูพาชมบรรยากาศ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะสอบถาม เรื่องราวกับชาวบ้าน เพราะว่าในประสบการณ์ในก่อนๆหน้านี้ครับ ก็จะมีเรื่องเล่าอยู่พอสมควรครับ จะมีเรื่องเล่าปรำปราอยู่พอสมควร ลักษณะต้นไม้เยอะต้นต้นไม้ยืนต้นตายก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้แต่ถ้ามองในมุมไกลๆก็จะเห็นได้ชัดเจนครับ อันนี้ผมพาชมบรรยากาศก่อน เพราะโทรศัพท์ผมมันก็เครื่องเก่าแต่ผมย้ายเฟซมา จากเครื่องก่อนเป็นเครื่องนี้แล้วมันก็หยุดชะงักไปนาน ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นที่ดินของคนครับเป็นเป็นเกาะแบบนี้ แต่ก็จะมีต้นตะเคียนอยู่ข้างในอีกที่ ตอนที่ลอกห้วย แล้วก็กู้ต้นตะเคียนขึ้นมาครับแต่ทางป่าช้าก็จะอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็จะมีต้นไม้ยืนต้นตายเป็น ให้เห็นอยู่ตลอดครับ ถ้า ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าถึงจะเห็นครับแต่แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็น ฤดูฝนใหม่จะเป็นต้นไม้รก งอกงามใหม่ๆ ก็เลย ก็เลยอาจจะดูบางๆหน่อยแต่ก็เห็นได้ตลอด อันนี้ผมต้องหยุดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผม จะจะทำคลิปให้ดูครับ คลิปประมาณว่า เป็น เป็นเรื่องเล่าครับ และผมจะประมาณว่าทำ ทำวิดีโอให้ชมครับผม ทำให้ คล้ายๆกับ เรื่องเล่าแต่ว่าทำเป็นภาพวิดีโอให้ดูนะครับ ครับผมสวัสดีครับ